สวัสดีค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ในเคสการดูดไขมันแขนนั่นเอง
ต้นแขนแบบนี้เลยเนาะอ่ะโชว์ไขมันให้คนไข้ของเราดูก่อนเลยเป็นยังไงบ้างคะคนไข้ขา
ใช่ค่ะคุณหมอ นี่เลยโอ้โห
คุณลูกค้าที่น่ารักชิลมาก
ชิลมากเลยค่ะ
เห็นไขมันแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เยอะอยู่ค่ะ
ก็เยอะอยู่เนาะมั่นใจไหมว่าจะผอมว่าแขนเราจะเล็กลงเพราะเห็นไขมันขนาดนี้เลย
คือ คุณหมอ confirm ให้แล้วค่ะว่าจะแขนเล็กแน่ๆ
อ่านะไหนคุณหมอท่านไหน confirm ดูซิ
นี่ นี่นะคะคุณหมอท่านนี้เลย
ท่านนี้เลยนะคะ ก็เป็นอาจารย์คุณหมอหญิงของเรานะคะ ที่
ใช่ค่ะ
confirm ให้คุณลูกค้าเราใช่ไหมว่าแขนต้องเล็กแน่นอนทำต่อได้เลยนะคะ เราโชว์ไขมันคนไข้แล้วอ่ะ
นี่นะคะทุกคน
ได้ยินเสียงแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเสียงเครื่องที่ช่วยทำให้ไขมันออกได้เยอะเนาะ
อืมค่ะ
ยิ้มละมุนคอยดูไขมันตัวเองเลยเนี่ยนี่หมอให้ดูแขนตัวเองก่อนว่าแขนเคยล่ำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะคุณหมอ confirm แล้ว
คุณหมอบอกเต็มที่ค่ะ
มั่นใจมากๆเลย เต็มที่มากๆเลยนะคะก็
นี่นะคะ
เราเอาบรรยากาศของการดูดไขมันต้นแขนมาให้ชมกันเนาะว่า ลูกค้าของเราในการดูดไขมันเนี่ย บางคนอาจจะแอบกลัวอยู่ แต่ว่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดอ่าก็
ใช่ค่ะคุณหมอ
เมื่อเช้าเราไลฟ์เรื่องที่แบบว่าลูกค้าขอโปรโมชั่นต้นแขนเนาะแล้วก็วันนี้เราก็เลยเอาเคสสดๆมาให้ชมกันน่ากลัวไหมคะคุณพี่ขา
ไม่ค่ะ
ไม่ได้น่ากลัว
นี่มองมองไม่เห็นนะคะ
ที่ปิดตาแบบนี้ ไม่ติดอ๋อแบบนี้แบบนี้คนไข้บอกว่ามองไม่เห็นเลยไม่น่ากลัวอ่ะเราแอบส่องเห็นตาอยู่นะจริงๆก็
อ่ะ แอบส่องนิดนึงนะคะ
จริงๆคือที่ปิดตาไว้แบบนี้ เพราะว่าแสงไฟเรา
แสงจ้ามาก
อ
ใช่แสงไฟเราค่อนข้างที่จะ
ืมใช่ค่ะ
สว่างมากๆเลยนะคะ ไขมันเหลืองเหลืองมาอีกแล้วอืมเคสแบบนี้เคยหนักหนึ่งร้อยกิโล
เออใช่ค่ะ
ตอนนี้หนักอยู่ที่เจ็ดสิบแปดเนาะก็เลยมีปัญหาในเรื่องของต้นแขนหย่อนคลอยด้วยหลังจากที่ทำการลดน้ำหนักไปแล้วนะคะแต่ว่าไขมันที่ได้เนี่ยยังเหลืองละมุนแบบนี้อยู่เลยปกติเนี่ยเคสที่ลดน้ำหนักลงมาแล้วแล้วมีความย้วยของต้นแขนเนี่ยส่วนมากไขมันจะไม่ค่อยเหลืองแล้วก็ไขมันจะ อ่าติดติดนิดหน่อยเพราะว่าส่วนมากแขนเราที่ย้วยลงมาหรือว่าเราเห็นว่าแขนใหญ่อยู่เนี่ยจะเป็นความย้วยแต่เราได้ทำการกระชับไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
อืมค่ะ นี
ค่ะ
่
ในเคสแบบนี้นะคะแนะนำให้ทำตัว
เคสนี้
body tite หรือว่าตัว j plasma เพิ่มความกระชับที่หลังจากการทำดูดไขมันอ่ะเราให้มาชมบรรยากาศฟินๆของการดูดไขมันแล้วก็
ได้เลยค่ะคุณหมอ
ขอเนรมิตหน้าคุณหมออีกทีหนึ่ง้นี่นะคะนี่คุณหมอตั้งใจมากๆเลยตั้งใจมากๆเลยอ่ะ
โอ นี่นะคะ ใช่ค่ะ ใช่
งั้นเดี๋ยวเราไปไลฟ์ข้างนอกกันไหมว่ามีปัญหาอะไรบ้างเนาะค่ะคุณพี่ขา
ได้เลยค่ะคุณหมอ โอเค
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณหมอ
ไป อ่ะ ก็ในบรรยากาศของการดูดไขมันนะคะเมื่อเช้าเราไปโชว์ห้องเนาะน้องพิมพ์ว่าโอเคแบบนี้เลยอ่ะมีอะไรนะ
นี่มีอุปกรณ์เยอะมาก
ออกซิเจนไนตรัส vacuum เนาะเราก็จะเป็นแบบชื่นชอบของความเป็น คุณลูกค้าทุกท่านจะต้องมีแบบนี้เลยนะคะที่ห้องดูดไขมันของเราเนาะมีออกซิเจนพร้อมนะคะ
ค่ะ
มีไนตรัสเพื่อที่จะดมยานะคะ แล้วก็ medical air vacuum เพื่อที่จะเป็นแบบ ดูดเสมหะหรืออะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ที่คุณหมอทำการดมยาเสร็จเนาะแล้วก็เราก็จะมีเครื่องมอนิเตอร์นะคะ
ใช่ค่ะ
อ่านี่เลย
นี่นะคะทุกคน
มอนิเตอร์ vital sign ของเรานะคะ ตอนนี้ก็โอเคมากๆเลย เพื่อความปลอดภัยของคนไข้ของเราเนาะก็
ปังมากๆใช่ค่ะ
เคสนี้เราใช้เป็นตัว
Vaser Smooth เออค่ะ
Vaser ที่ใช้ในการสลายไขมันและแล้วก็ใช้ body tite ในเรื่องของการกระชับนะคะ และตอนนี้ก็ใช้อีกหนึ่งเครื่อง
ใช่ค่ะ
ที่ทำให้ไขมันไหลเหลืองๆแบบนี้
โอ้โห
คุณลูกค้านี่
ค่ะคุณหมอ
เราไลฟ์สดคุณลูกค้าชอบมากเลยนะน้องพิมพ์
อือหือ ค่ะ โอ้โหคนดูเยอะมาก
คุณลูกค้าเข้ามาชม เยอะมากๆเลย เป็นกำลังใจให้กับคุณลูกค้าของเราด้วยนะคะ
ทุกคนค่ะ
ยิ้มสู้ให้หน่อยขอปากงามๆอ่ะให้ชมนิดนึง
<laughs> นี
ค่นไข้ของเรายิ้มด้วยนะ
พี่แก้วยิ้มสู้นะคะ
นี่เลย อันนี้เป็นบรรยากาศของการดูดไขมันแบบไม่ดมยาสลบนะคะ เดี๋ยวอีกเคสถัดไปเราจะเป็นการดมยาเนาะไปให้คนไข้ชมอีกเคสหนึ่งพี่แก้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่แก้วใช่ไหม
พี่แก้วค่ะ
อ่ะขออนุญาตดูสายไขมันแล้วก็ฟังเสียงขอไปฟังเสียงพี่แก้วหน่อยว่า
ได้เลยค่ะ
พี่แก้ว
ค่ะ
ไม่ต้องดมยาสลบก็ได้ใช่ไหมการดูดไขมันที่นี่
ค่ะ
อ่ะทำไมตอนแรกเราเลือกแบบไม่ต้องดมยาคะ
เออเห็นว่าของแขนนี่น่าจะเป็นเคสที่ไม่ได้ยากอะค่ะ
แล้วก็ไม่ได้เจ็บใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ตื่นเต้น
อ๋อไม่ตื่นเต้นค่ะ
อ่า ค่ะ ก็จริงๆแล้วเนาะเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะทำเป็นแบบดมยาหรือว่าเป็นแบบไม่ดมยาก็จะชิลๆฟินๆแบบพี่แก้วนี้แหละ
ใช่
ขอรอยยิ้มอีกหนึ่งทีได้ไหมคะนะ
นี่
confirm เราไปดีกว่าเราไปดีกว่าเนาะอ่ะ
น่ารักมาก
KMB hospital ของเราท่านผู้ช่วย ขอให้ดูแลลูกค้าดีๆ มีความสุขกับการที่ได้ดูแลลูกค้าของเราเนาะคุณหมอสู้ๆนะคะ เอางามๆนะคะ
ๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ไป เราไปดีกว่าอ่ะก็หลังจากที่เราให้ชมเครื่องมือกัน แล้วก็บรรยากาศในการดูดไขมันของเราเนาะว่า
ค่ะ
ความ sterile ของห้องเราจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ต้องครบเนาะอ่ะปลั๊กสีแดงเห็นไปทั่วเลยที่น้องพิมพ์บอก
ใช่ค่ะทุกคนนี่
อ่ะ ปลั๊กสีแดงหมอชอบนะ ความเป็นปลั๊กสีแดงอ่ะพี่แก้วฟังหมอได้นะ ว่าปลั๊กสีแดงแปลว่า ถ้าไฟดับ เรายังจะทำการดูดไขมันไปได้ตลอดเวลาเลยเนาะเพราะว่าเรามีไฟสำรองนะคะ จากปลั๊กสีแดงเรียกว่าเครื่อง
ถูกต้องค่ะ
gen เครื่อง gen ภาษาวิศวะเขาเรียกแบบนี้อ่ะ
<laughs> สักอย่างสักสิ่งนะทุกคนนะคะ
โอเค เป็นการดูดไขมันต้นแขนนะคะ
นี่นะคะปลั๊กไฟเห็นหลายๆสีแบบนี้คือใช้สำรองไฟนะทุกคนค่ะนี่ปลั๊กไฟสีแดงเช่นกันนะ
อ่ะ น้องพิมพ์มันไม่ได้ธรรมดานะ สีเหลืองก็มีความหมาย
ยังไงคะคุณหมอคะยังไงเอ่ย
สีเหลืองคือป้องกันไฟกระตุก
โอ้โหนี่ทุกคน
คือไฟจะต้องไม่กระชาก คือถ้าเป็นการผ่าตัดใหญ่เนาะที่แบบบางอย่างที่แบบ
ค่ะ
อะไรนะเวลาที่เกี่ยวข้องกับหัวใจหรือการผ่าตัดใหญ่อะไรต่างๆเราจะต้องมีปลั๊กสีเหลืองอันนี้เพื่อการป้องกันไฟกระตุกอันนี้ป้องกันไฟดับแล้วเรายังมีไฟสำรองอ่าแล้วก็จะมีสีปลั๊กไฟธรรมดาเนาะแต่ว่า
ค่ะ นี่ ค่ะ อ่า ค่ะ ถ้า ใช่ค่ะ
เราเน้นความเป็นสีแดงยังไงก็สามารถดูดไขมันต่อได้และก็ความเป็นออกซิเจนของเรานะคะออกซิเจนไนตรัสอ่าแล้วก็
ใช่ค่ะ นี่นะคะทุกคน
Medical Air Vacuum
ค่ะ
คุณลูกค้าอาจจะงงว่าสำคัญอย่างไรเนาะคือจริงๆสำคัญมากเลยนะน้องพิมพ์อ่า
ค่ะ นี่ทุกคนอาจจะเห็นว่าแบบเครื่องมือเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ย
ขออนุญาตลาคนไข้ของหมอก่อนหรือเปล่า
ค่ะ โอ้ได้เลยค่ะคุณหมอเราต้อง
พี่ หมอขออนุญาตออกจากห้องก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
บอกลาพี่แก้วก่อนนะทุกคนค่ะ <laughs>
ไลฟ์เพลินลืมลืมมาบอกลาก็ขอให้สวยๆนะคะแล้วก็อย่าลืมใส่ชุดกระชับเนาะตามที่คุณหมอ confirm แนะนำนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
เอ
เราทักทายคนไข้ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่าค่ะก็
ค่ะโอ้
มีลูกค้าถามเข้ามาเยอะมากเลยน้องพิมพ์ที่หมอดูที่หมอดูเนี่ยในในคอมเมนต์
ค่ะ ค่ะ
คนไข้ถามว่าอะไรบ้างคะอยากตอบคำถามมากๆเลย
คนไข้ถามว่าทำไมโหคุณหมอเครื่องมือเยอะมากๆเลยทำไมต้องมีเยอะแยะขนาดนี้
อ่ะ ทำไมต้องมีเยอะแยะขนาดนี้ก็
ค่ะ
เคสเมื่อกี้เนาะใช้แบบเทคนิค Pre Combo อ่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตถอดแมสนะคะเราอยู่ด้านนอกแล้วเนาะหมอขออนุญาต ก็จริงๆแล้วอ่ะในแต่ละเคสเราจะต้องทำการวิเคราะห์กันก่อนนะคะว่าเหมาะกับที่จะใช้เครื่องมือตัวไหนต้องใช้เครื่องมากน้อยจำนวนเครื่องมากน้อยขนาดไหนเพราะว่าเครื่องแต่ละเครื่องเนี่ย ประโยชน์
ค่ะ
คุณสมบัติจะแตกต่างกันออกไปเลยบางเครื่องเขาจะบอกว่าทำได้ทั้งดูดไขมันแล้วก็ทำได้ทั้งกระชับแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยหมอคิดว่าในเครื่องตัวเดียวเนี่ยมันจะมีจุดเด่นแหละว่าในหนึ่งตัวเนี่ยเหมาะกับที่จะทำอะไรอย่างเคสนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
มีทั้งไขมันส่วนเกินด้วยลดน้ำหนักมาแล้วจากหนึ่งร้อยกิโลเหลือเจ็ดสิบแปดกิโลเนาะก็จะเห็นว่ามีไขมันส่วนเกินบริเวณนี้มีความหย่อนคล้อยของผิวของเราเนาะ
อืม ค่ะ
ฉะนั้นน่ะหมอก็เลยจะต้องทำให้เคสนี้มีพังผืดใต้ผิวด้วย หนึ่ง หมอใช้ตัว vaser Smooth เพื่อทำให้สลายไขมันจี้เซลล์ไขมันอย่างตรงจุดและทำให้เกิดความบอบช้ำน้อยเนาะเพราะว่าคนไข้ก็จะกลัวว่าจะช้ำเยอะหรือเปล่าอันที่สองเราก็จะใช้เป็นตัว body tite นะคะในเรื่องของการกระชับผิวพร้อมกับการดูดไขมันเนาะแล้วก็อันที่สามจะใช้เป็นตัวที่ทำให้ไขมันออกมาได้เยอะนะคะเรียกว่า
อืมค่ะ
power acid lipolysis นะคะอ่ะอันนี้เนี่ยก็คือจะทุ่นแรงหมอในการที่จะทำให้ไขมันออกมาได้ปริมาณเยอะแล้วก็ใช้เวลารวดเร็วในการทำเนาะอย่างต้นแขนแบบนี้นะคะเจ็ดสิบแปดกิโลเนี่ยใช้เวลาทำทั้งหมดสามขั้นตอนเนี่ยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง
ค่ะ อืม อ่าถือว่าไม่นานนะคะ
อ่า คุณลูกค้าบอกใช่ไหมเมื่อสักครู่น้องพิมพ์ว่า
ใช่ค่ะ
เครื่องมือเยอะเมื่อสักครู่เราเห็นแล้วว่า vaser เราอยู่ด้านในแล้วหนึ่งเครื่องตอนนี้อันนี้มีด้านนอกอีกสองเครื่อง
เครื่องมือเยอะแยะเลย นี่นะคะทุกคน
คือในแต่ละห้องเราจะมีเครื่องมือแบบนี้เยอะมากๆ เพราะว่า
อืมค่ะ
เราเป็นโรงพยาบาลดูดไขมันทำการดูดไขมันโดยเฉพาะเลยนะคะ
ค่ะ
อ่ะดังนั้นเนี่ยเครื่องมืออุปกรณ์ในเรื่องของการดูดไขมันเราต้องพร้อม เราต้องมีพร้อมให้คุณหมอทุกๆท่านนะคะ คุณหมอเรามีทั้งหมด
ค่ะ
สิบสอง ท่าน ดังนั้นเครื่องมือเราจะเยอะมากๆเลยว่าแบบอุ้ยไม่ต้องรอเครื่องนะ
โอ้โหค่ะ นี่นะคะทุกคน
เครื่องห้องนี้ลูกค้าท่านนี้ทำ vaser อยู่ เอ๊ะคุณหมออีกท่านหนึ่งต้องรอทำ vaser อีกหรือเปล่านะคะ ไม่ต้องเลยเพราะว่านี่เรามีเครื่องเยอะเนาะ อย่างเมื่อสักครู่เห็นเห็นเครื่องอยู่ในห้องเลยใช่ไหมคะคุณคิมอ่ะ
ใช่ค่ะนี่เครื่องนี้เลยนะทุกคน
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัว Micro Air เนาะก็จะมีอีก
อ
ถึงแม้ว่าจะเห็นฐานรองไม่สวยบริษัทเข้ามาเป็นแบบนี้นะอ่ะบริษัทเข้ามาเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ืม <laughs>
เครื่อง Micro Air
นี่นะทุกคนอืม
เครื่องอ่ะแบบนี้ สอง สามเราก็เลยจะต้องอ้าวหน้าด้านหน้าอยู่ด้านนี้อ่าแปลว่าน่าจะมีสี่เครื่องนะเขาติดหนึ่ง สอง สาม สี่สำหรับเครื่องนี้อ่ะแต่ว่าที่อยู่ในตอนนี้มีสี่เครื่องอีกเครื่องนึงอยู่ด้านในเนาะคุณลูกค้าไม่ต้องตกใจคือบอกแล้วว่าเราทำอะไรเราต้องทำให้สุด
อืมค่ะ
เราต้องไปให้สุด
ใช่ค่ะ
ดูดไขมันเราก็ต้องมีให้ครบทำให้สุดดูดให้สุดอ่ะประมาณนี้สำหรับการดูดไขมันอ่ะเคสนี้ที่เราไปดูกันเมื่อสักครู่ที่ได้ชมต้นแขนอ่ากับไขมันเนาะเผื่อลูกค้ามาไม่ทันนะคะอ่ะทีมแพทย์ของเรามาอีกแล้วสงสัยมาเตรียมตัวในการดูดไขมันเคสถัดไป
รับรองนะคะ ค่ะ อ่าใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้กำลังประชุมอะไรกันอยู่เหรอคะ
โอ้โห
กำลังประชุมคุยเคสกันอยู่ค่ะ
แล้วแล้วแล้วยังไงนะคะเรียบร้อยเลยยืนเรียบร้อยเลย
อ๋อ
ก็เดี๋ยวเรานะคะทีมแพทย์คุณมาตุ้มอย่าเพิ่งไปอ่ะทีมแพทย์ของเราอย่างที่บอกว่าเราต้องรวมตัวกันอ่ะสิบสองท่านตอนนี้เหลืออยู่สี่ท่านกำลังจะไปเข้าเคสดมยานะคะอย่างที่บอกว่ามีอะไรนะต้นแขน
หมอตุ้มผ่านไป แล้ว
เป็นท้องบนล่างขาในบนล่างแล้วก็แขนครับ
ทำทั้งตัวเลยเหรอ
ใช่ทำทั้งตัวเลยครับ
เราต้องเข้าสามคนเลยนะแพทย์ในการดูดไขมันต้องเข้าสามคนเลยนะคะ
ครับผม
แล้วก็คุณหมอโอปอคุณหมอดมยาของเราในขอดูหน้าหน่อยคนเดิมคนเดิมแบบเมื่อเช้าหรือเปล่าอ่า
คนเดิมแบบเมื่อเช้าค่ะ
อันนี้
ปากซีดแล้ว
ใส่หมวกก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะคะจะไปเตรียมเครื่องดมยาเช็คเครื่องดมยาใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่า เราก็จะทักทายกันให้เห็นบรรยากาศสดๆกันแบบนี้เลยนะคะคุณหมอเดี๋ยวเตรียมเครื่องเสร็จยังไงก็เดี๋ยวตามอีกทีหนึ่งได้นะคะสามคน tag team เลยใช่ไหมวันนี้
ใช่แล้วค่ะ
โอเคขอบคุณมากๆค่ะ
นี่เลยขอบคุณค่ะ
อ่าท่านผู้ช่วยท่านผู้ช่วยของเราเตรียมของใช่ไหมคะอ่าขอดูหน่อยได้ไหมที่เป็นแถบสีฟ้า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 เนี่ยจบไลฟ์ดีกว่าอยากพูดเรื่องเนี้ย
ได้เลย ได้เลยค่ะคุณหมอ
ลูกค้าจะได้รู้ว่าคืออะไรเนาะเดี๋ยวเราจะไปเล่าให้ฟังว่าอุปกรณ์ sterile ของเราเนี่ยเอ๊ะสีฟ้าแถบสีดำแปลว่าอะไรแล้วมีอุปกรณ์การส่งเครื่องมือแบบนี้เซตดูดไขมัน
อืม
KMB hospital ของเราต้องมีสแกน ทุกสิ่งอย่างนี่คือความมีมาตรฐานของโรงพยาบาลดูดไขมัน KMB ของเรานะคะ แปลกใจใช่ไหม
นี่
ทุกอย่างคือเราจะต้องเล่าให้ลูกค้าเราฟังให้หมดนะก่อนที่จะมาดูดไขมันเราจะได้มีความรู้เพื่อการประกอบการตัดสินใจของคนไข้ของเราเนาะอ่ะท่านพี่ผู้ช่วยก็น่ารักมากๆเลย
ค่ะ นี่ น่ารักมาก
เตรียมเซตไปแล้วนะคะอ่ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะไปแนะนำเนาะเรื่องของการเซต sterile มีอะไรบ้างนะคะอ้าวลูกค้าต้องการอะไรหรือเปล่าอีกไหม
ได้เลยค่ะคุณหมอ นี่คุณ ทุกคนมีคำถามอะไรหรือเปล่าเอ่ยอ่า
ทุกคนมีคำถามอะไรหรือเปล่าเอ่ย ทุกคนชอบขอดูรีวิว before after บางทีเรามาไม่ทันนะคะ ที่เราจะไปแบบก็จะมีน้องๆทีมงานเนาะที่จะคอยเข้าไปแบบเก็บภาพรีวิว
ใช่ค่ะ
before after แล้วก็ไลฟ์ให้ชมกันอีกทีนึง แต่ว่าส่วนมากหมอก็อยากจะเข้ามามีบรรยากาศในการไลฟ์ให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันด้วย แล้วก็จะได้รับความรู้ดีๆจากหมอด้วยนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวเคสถัดไปแล้วก็ขออนุญาตไปแนะนำเครื่องมือ sterile ว่า sterile เนี่ยคืออะไรเป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะอย่าลืมติดตามหมอในไลฟ์ถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ
ได้เลย นี่กดติดตามไว้ไลฟ์ถัดไปนะคะไลฟ์นี้ต้องจบแล้วนะทุกคน
เขาบอกว่าไงต้องบอกว่าไงกดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจกดอะไรนะคะคือ
ค่ะใช่ค่ะคุณหมอกดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจให้คุณหมอลูกหนูด้วยนะคะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ถูกต้องค่ะเจอกันไลฟ์หน้านะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ